โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม คือวันนี้เว้ยจะมาพูดถึงกับกระบะทรงนี้นะฮะ ซึ่งไอ้ทรงนี้คือ ตั้งแต่เมื่อวานแหละ คือเห็นคนแล้วก็แชร์กันว่อนเลยนะครับนะ ตั้งแต่ในกลุ่มจนถึงในเพจหลายเพจเลย เกี่ยวกับไอ้กระบะสี่ประตูทรงนี้นะฮะ ไอ้กระบะสี่ประตูทรงนี้คือ จะเรียกว่าไงดีอะเป็นกระบะสี่ประตูบวกแคปเพิ่มไปด้วย ซึ่งเป็นของแปลกเลยณตอนนั้นนะ ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าหายากมากแล้วตอนนี้คุณผู้ชม ไอ้สำหรับกระบะสี่ประตูแบบนี้เนี่ยคือมันจะเพิ่มแคปเอามาด้วยนะครับนะ ซึ่งแต่ละคันเนี่ยคือจะมีแคปสั้น แล้วก็แคปยาวนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้ก็คือแคปสั้นนะ เออ กระจกของมันจะแบบ ผอมๆนะครับนะ คือมันจะสั้นนะครับผม เวลาการนั่งเนี่ยคือ มันจะนั่งแคปไม่ได้ แต่สามารถปรับเอนเบาะหลังเนี่ยให้มันเอนได้ เพราะว่า มันจะมีแคปช่วยนะ สามารถเอนเบาะได้นะครับนะ ซึ่งก็ทำมาอยู่แค่ไม่กี่เจ้านะครับนะ หลักๆที่เห็นเนี่ยก็คือ Toyota กับ Isuzu นะครับนะ ซึ่งงานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นของ Toyota เนี่ยคือจะเป็น Toyota Auto Work หรือ ที เอ ดับเบิลยู นะ ส่วนของ Isuzu เนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นของไทยรุ่งยูเดนคาร์นะ หรือ ที อาร์ แต่ผมขอยืนยันเลยว่ามันไม่ใช่นะ เอาจริงๆคือไม่ใช่ไทยรุ่งนะ ไทยรุ่งรู้สึกว่าจะไม่เคยทำตัวนี้นะ แต่หลายคนเนี่ยเขาก็เดากันว่าเป็นของไทยรุ่งนะครับผม แต่ส่วนตัวผมคือมันไม่ใช่นะ เหมือนไม่เคยทำนะครับผม เหมือนจะเป็นงานอู่เฉพาะทางมากกว่างานอู่บ้านๆนี่แหละที่เอามาดัดแปลงนะครับผม ซึ่งไม่ใช่งานจากบริษัทไทยรุ่งนะ ไทยรุ่งไม่เคยทำตัวนี้นะครับนะ ผมขอยืนยันเลย นะครับนะ คือจุดประสงค์ในการทำแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะให้ บรรจุสัมภาระด้านหลังได้อะตรงแคปอะ หรือไม่ก็สามารถปรับเอนเบาะหลังได้นะครับนะ อันนี้คือจุดประสงค์ของมันเลย แต่ถ้ามาดูความสวยงามเนี่ยผมคิดว่า มันดูไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นสี่ประตูปกติ อันนี้ก็คือลงตัวนะครับนะ แต่ถ้าเพิ่มแคปมาด้วยเนี่ยคือ มันจะดูแปลกๆนิดนึง แต่ถ้าตัดเรื่องของความสวยมาดูที่ความอเนกประสงค์ของมันเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีเลย ส่วนของกระบะท้ายเนี่ยคือการบรรจุสัมภาระเนี่ย ถ้าเป็นแคปใหญ่แบบคันเนี้ย เนี่ยแบบคันเนี้ยคือ พื้นที่สัมภาระเนี่ยค่อนข้างจะ กินไปหมดเลยนะครับนะ ถูกกินไปหมดโดยแคปนะครับผม ทำให้พื้นที่สัมภาระคือน้อย เอาตรงๆนะ มันก็เลยทำให้ขายยากนะครับนะ อีกอย่างก็เป็นงานดัดแปลงด้วยคนก็เลยไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ แต่หลายคนก็คิดว่าเป็น เรื่องที่น่าสนใจนะครับนะสำหรับกระบะ สี่ประตูบวกแคปคันนี้นะ หลายคนเนี่ยค่อนข้างจะอยากซื้อมาสะสมเลย เพราะว่ามันหาดูยากนะ บนถนนเนี่ยถ้าผมเจอเนี่ยประมาณ เอาหลักๆเลยตัวเลขกลมๆประมาณ หนึ่งถึงสอง คันนะครับนะ เจอยากนะเอาตรงๆจำได้จะมียันนิสสันเลย อันนี้โคตรหายากเลย เอาตรงๆนะ นิสสันบิ๊กเอ็มอ่ะ ไอตัวนี้ถือว่าหายากมากๆนะ ดูสังเกตจากแคปเนี่ยคือ ถ้าจะปรับเบาะเนี่ยให้มันเอนได้เนี่ย ผมว่าแม่งได้แค่หน่อยเดียวอะ คือมันก็ พอได้นะครับนะ ส่วนของ Toyota เนี่ยก็คือ Toyota Auto Works หรือ ที เอ ดับเบิลยู เนี่ย ก็เป็นแคปยื่นออกมาเยอะหน่อยนะครับนะ เยอะนิดนึงก็สามารถปรับเบาะเอนได้ ซึ่งไอตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมีคนบอกว่าเป็นงานของ Toyota ในไทยเลยนะครับนะ ซัพพลายเออร์ก็คือ ที เอ ดับเบิลยู อ่ะทำให้กับ Toyota นะครับนะ แล้วก็ส่งออกไปยังสปป.ลาวด้วยตอนนั้น ซึ่งก็เจออยู่นับคันเลยนะครับนะ ส่วนเรื่องของภายในเนี่ยคือก็อย่างที่บอกนะครับนะ เบาะมันปรับเอนได้ แต่ก็ปรับเอนได้แค่หน่อยหนึ่ง แต่ถ้าอยากขนของก็ปรับเอนแบบปกติเลยนะครับนะ ให้มันตั้งชันเหมือนเดิม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ เห็นคนเขาแชร์ว่อนเลยก็เลยอยากมาพูดในคลิปนี้กันบ้างนะครับนะสำหรับไอ้รถกระบะทรงนี้นะ ถือว่าเป็นของแปลกเลย หาดูยากมากๆนะครับนะ หากใครเจอตัวไหนนอกจากไอ้โตโยต้ากับอีซูซุเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ